ค่ะสวัสดีค่ะนิลีคนผู้หายนะคะมื้อนี้ พามาชมดอกรักริมทางนะคะ ดอกรักริมทางนี่เป็นดอกไม้ ดอกรักในบ้านนิลีเอิ่นดอกฮักเนาะค่ะ นิยมใส่ในงานมงคลคืองานแต่งเนาะค่ะ ใส่ผ้าขวัญใส่ผ้านบายสี สู่ขวัญเนาะค่ะเนาะ แต่เพิ่นบ่นิยม ไปใส่ในทางอื่นนะคะ คือในงานมงคลนี่ เพิ่นจะไป ใบนี่เพิ่นจะ ไปมัดเนาะค่ะ ค่ะนี่คือใบดอกรักเนาะค่ะเพิ่นนิยมมาไปใส่ในงานแต่งเนาะค่ะ ผูกใส่กับไอ้ เทียนเนาะค่ะ เป็นคารวะ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะเลือกเอาใบดีๆนำใบที่บ่มี ตำหนิเนาะค่ะเพิ่นก็ถือว่า เวลามีงานมงคลนี่ เราสิเห็น ใบดอกรักนี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะมันจะเกิดตามริมทางเด้อค่ะ ถึงมีที่มาว่าดอกรักริมทางเนาะค่ะ ค่ะในงานแต่งเฮาเห็นคู่บ่าวสาวเนาะค่ะเพิ่นก็ จะจับอันใบดอกรักที่มัดใส่กับเทียนที่ผู้เฒ่าผู้แก่เฮ็ด ผูกให้ เพิ่นก็สิไปกราบไปให้ เฒ่าให้แก่เนาะค่ะคือเป็นความหมายแทนว่า ความฮักของเพิ่น ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นพยานเนาะค่ะว่า เพิ่นสิฮักแพงกันตลอดไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิ้นสุดลงเนาะค่ะเนาะพาชมดอกรักเนาะค่ะ สวยงามนะคะไผสิแต่งงานเดือน4นี่ค่ะฟ้าวเด้อค่ะเด้อ ดอก หักกะหลายหลายเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณทุก การรับชมทุกการติดตามทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ค่ะที่ให้กำลังใจนี่ดีมาทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะเนาะสำหรับ นี่นี่กะ จะติดตามกลับไปเมื่อถึงเวลาอันสมควรเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย